เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีวันจันทร์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในกิจกรรมเติมคูปองครบกำหนดนะครับ และล็อกอินเจ็ดวันในช่วงเออกิจกรรมรับ skin ใหม่นะครับ ชื่อกิจกรรมนี่คือยาวมากนะครับ ผมเออได้ล็อกอินมาครบวันที่เจ็ดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวรับรับเลยแล้วกันนะครับ เออกิจกรรมนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เขาจะให้เราเติมคูปองนะครับ ขั้นต่ำคือเก้าคูปองนะครับ ในช่วงระยะเวลากิจกรรมเนาะแล้วก็ล็อกอินนะครับ ครบเจ็ดวันนะครับ มันจะได้ของตามนี้เลยนะครับ มีเอ่อลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วทองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเปิดกันด้วยนะครับ เปิดให้ดูสดๆเลยนะครับ เออสิบลูกนะครับ แล้วก็บัตรเช่านะครับ คุณลูกนะครับ คุณลูกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น skin ใหม่นะครับ แล้วก็ตาอัญเชิญนะครับ ตาอัญเชิญเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันมีตัวไหนถาวรบ้างนะครับ ตาอัญเชิญนี่คือเราได้ถาวรเลยนะนะครับ มันสามารถเลือกได้นะครับ มีหลายตัวอยู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปไวๆเลยแล้วกันเนาะ บัตรเช่าอยู่ไหนเอ่ย อ่า นี่ไงนะครับ skin พิเศษนะครับ มีคุณลูกนะครับ คุณเอ่อเพนนะครับ แล้วก็คุณเอ่อ เจบอง <laughs> ผมชอบชื่อว่ะเจบอง คุณเทรนนะครับ อ่ะ ผมเลือกคุณลูกแล้วกันนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ เป็นคุณลูก skin ใหม่นะครับ สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ลูกเป็นตัวที่ไม่ค่อยมี skin นะผมว่ามีสองสาม skin เองมั้ง อ่ะ ต่อไปลูกแก้วทองนะครับ เดี๋ยวผมไปไวๆนะ เดี๋ยวไปเปิดรัวๆเลยนะครับ ลูกแก้วทอง ลูกแก้ว เฮ้ย วันนี้วันจันทร์เหรอ เออ วันจันทร์เนาะ เพิ่งพูดไปนะครับ มันเปิดได้ตรงลอตเตอรี่นะครับ นะ ตรงลอตเตอรี่ลูกแก้วทองนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมสุ่มเลยแล้วกันนะครับ มันสุ่มได้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดไล่ซวยไปก่อนนะครับ เปิดไล่ซวยลูกแก้วนี้ไปก่อนนะครับ เฮ้ย <laughs> ระบบใหม่นะครับ ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด ลูกแก้วทองกันแล้วนะครับ สุ่มห้าครั้งเลยนะครับ สุ่มทีละห้าครั้งเลยนะครับ ว้าว สไลด์นิ้วเพื่อเริ่มนะครับ อืม ได้เอฟเฟกต์วาร์ปมาด้วยนะครับ เอฟเฟกต์วาร์ปที่เหลือก็เกลือนะครับ อ่ะ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้แล้วจำแจำไม่เอ่ย อืม สีทองไม่มานะครับ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็ของฟรีอะเนาะ แต่ยังดีนะครับยังดีที่เราได้เอฟเฟกต์วาร์ปมานะครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมแถมสักหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้วันนี้วันจันทร์มันเลยรับไปนี่ได้เนาะรับเออไอ้กล่อง กล่องวาลันพาร์ทจะเปิดให้ดูเลยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ค่อยมีของดีอะไรหรอกนะครับ มันเกลือไม่ต่างจากไอ้ลูกแก้วทองเมื่อกี้หรอกนะครับ โอเคเดี๋ยวเปิดเปิดเลยแล้วกันนะครับ เปิดรัวๆนะครับ เหลืออะไรอีกไหม เหลืออันนี้นะครับ ว้าวไม่ได้ถาวรด้วยนะครับเจ็ดวันนะครับ อ่านี่ไงนะครับเอฟเฟกต์วาร์ปของเรานะครับ มีให้เราเลือกหลายอันเลยนะครับ ประมาณนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ได้อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ โอเคผมคงต้องไปจริงๆแล้วแหละนะครับบ๊ายบายไปละ